สวัสดีค่ะ นี่คือรายการกบนอกกะลา วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เรื่องรังสี X มาเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับรังสี X รังสี X คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เดินทางเป็นเส้นตรง เช่นเดียวกับแสง โดยสามารถผ่านสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กได้ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงประการใด ทำให้เกิดความดำบนแผ่นฟิล์มถ่ายรูป แต่สามารถผ่านทะลุวัตถุได้มากกว่าแสง มีความถี่ช่วงประมาณ สิบ ยกกำลัง สิบหก ถึง สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง เฮิรตซ์ ความยาวคลื่นอยู่ประมาณ สิบ ยกกำลังลบแปด ถึง สิบ ยกกำลังลบสิบสาม เมตร แหล่งกำเนิดรังสี X คือ ดวงอาทิตย์ หลอดรังสี X
ต่อมาเราจะมารู้จักกับคุณสมบัติของรังสี X หนึ่ง มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูง สอง ไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก สาม ทำให้ก๊าซหรืออากาศรอบๆแตกตัวเป็นไอออนได้ สี่ ทำปฏิกิริยากับแผ่นฟิล์มถ่ายรูปเหมือนกับแสง ประโยชน์ของรังสี X หนึ่ง ใช้ในใช้ในวงการแพทย์ ตรวจวินิตรวจวินิจฉัยโรค ตลอดจนการรักษาโรคมะเร็ง สอง ใช้ในการอุตสาหกรรมและก่อสร้างเพื่อตรวจสอบรูรั่วหรือรอยร้าวต่างๆ สาม ใช้ตรวจสอบสิ่งแปลกปลอม อาวุธในกระเป๋าเดินทาง หรือหีบห่อต่างๆ สี่ ใช้ตรวจสอบวัตถุโบราณว่ามีอายุยาวนานเท่าไหร่
โทษของรังสีเอ็กซ์เมื่อร่างกายรับเข้าไปมากจะทำให้เซลล์ตายหรือเสื่อมคุณภาพ อาจทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยีนมีผลต่อพันธุกรรม รังสีเอ็กซ์ลักษณะเฉพาะคือรังสีที่เกิดจากอะไรวะ อะตอมถูกกระตุ้นทำให้อิเล็กตรอนวงในหลุดออกไป และอิเล็กตรอนวงถัดไปเข้ามาแทนที่แล้วปล่อยพลังงานส่วนเกินออกมาในรูปของรังสีเอ็กซ์ซึ่งเป็นค่าเฉพาะของธาตุที่ถูกกระตุ้น
จากที่พวกเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรังสี X ไปมากพอสมควรแล้ว
พวกเราขอลาไปก่อน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น
สวัสดีค่ะนี่คือรายการกบนอกกะลา
คำหนึ่งคำ
วัน
อาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ